ศพท้ายทุ่ง สัมผัสสยอง เราชื่อน้ำ วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เรามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าฝน เรากับฝนสนิทกันมาก เพราะเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก แล้วเราชอบไปเล่นที่บ้านฝนอยู่บ่อยๆ บ้านของฝนอยู่ไม่ห่างจากบ้านของเราสักเท่าไหร่ เธอมีน้องชายอยู่สองคน ชื่อบอยกับน็อต ส่วนแม่ของฝนชื่อว่าป้าจอย เวลาเราไปที่บ้านฝน ป้าจอยแกจะชอบเอาขนมมาให้กิน และมักจะมีปากเสียงดูด่าลุงพันธุ์ผัวของแกอยู่เป็นประจำ เพราะลุงพันธุ์เองก็ชอบแอบไปกินเหล้าเมากลับบ้านอยู่เสมอ แต่ถึงแม้แกจะโดนด่า ลุงพันธุ์แกก็ไม่ตอบโต้ เพราะแกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ วันหนึ่ง เราไปหาฝนที่บ้าน กะว่าจะชวนฝนไปเที่ยวงานวัดตอนกลางคืน พอไปถึงหน้าบ้านฝน ก็เห็นฝนกำลังนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน ทำหน้าเศร้า เราเลยเดินไปถามฝนว่าเป็นอะไรเหรอ ฝนก็มองหน้าเรา แล้วก็บอกว่า เมื่อเช้าพ่อกับแม่กูทะเลาะกันแรงมาก แล้วพ่อก็หายไปไหนไม่รู้ จนถึงตอนนี้กูยังไม่เห็นพ่อกลับบ้านเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ก็ยังไม่เห็นพ่อมากินข้าว กูจะไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ กูเป็นห่วงพ่อว่ะ แล้วฝนมันก็ทำหน้าเศร้าอีก ส่วนเราก็ได้แค่ปลอบใจมันไปว่า เออเออ เดี๋ยวสักพักพ่อมึงก็กลับมานะ อย่าคิดมากเลย แล้วฝนมันก็พูดว่า แต่พ่อกับแม่กูทะเลาะกันครั้งนี้แรงมากเลยนะเว้ย ถึงขั้นตบตีกันเลย แต่เราก็ยังคงบอกมันว่า เออเออ อย่าคิดมากนะ ไม่นาน ฝนมันก็ทำสีหน้าดีขึ้นมาหน่อย พอเรานั่งเล่นกับฝนไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงลุงชัยวิ่งหน้าตาตื่นตกใจ มาบอกป้าจอยว่า ไอ้พันมันตายแล้ว รีบไปดูเร็ว มันผูกคอตายที่ต้นไม้ท้ายทุ่งนา แล้วลุงชัยก็ชี้ไปที่จุดที่ลุงพันแกผูกคอตาย พอป้าจอยได้ยินก็มือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก ส่วนฝนก็วิ่งไป พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย พ่อ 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 เรากับฝนและน้องชายทั้งสองของฝนก็วิ่งไปที่จุดลุงพันแกผูกคอตาย พอไปถึงก็เห็นลุงพันห้อยอยู่บนต้นไม้ ลุงพันแกใช้โซ่ผูกคอตาย สภาพของลุงพันในตอนนั้นลิ้นจุกปากตาถลน และมีเลือดไหลออกจากตา มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมาก ภาพที่เราเห็นมันยังติดตาเรามาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราสี่คนในตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย ฝนก็นั่งร้องไห้เจียนจะขาดใจตาย แล้วไม่นานหลังจากนั้น ก็มีชาวบ้านมาช่วยกันนำศพของลุงพันลงมาจากต้นไม้ กว่าตำรวจจะชันสูตรศพเสร็จก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว ซึ่งชาวบ้านกลัวว่าจะมืดค่ำไปเสียก่อน เพราะบ้านนอกส่วนใหญ่คนตายผิดธรรมชาติหรือเรียกกันว่าตายโหง เขาจะไม่เอาเก็บไว้นาน ไม่เอาไว้ข้ามวัน ศพของลุงพันธุ์จึงไม่ได้นำใส่โลงเพราะหาไม่ทัน ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันเอาเสื่อห่อศพของลุงพันธุ์เอาไว้ แล้วก็นำศพใส่รถอีแตกไปฝังที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ส่วนเราก็พาฝนกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน ฝนก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด เรากลัวว่าฝนจะคิดมากก็เลยตัดสินใจว่า คืนนี้เราจะนอนเป็นเพื่อนฝนด้วย กลางดึกในคืนนั้น เราได้ยินเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านยันหัวบ้าน ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนกันอยู่ จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินมาที่ปลายเท้าของเรา จากนั้นก็มีเสียงเตะแก้วน้ำที่ตั้งไว้ เสียงดังเหมือนกับแก้วแตก พอเราได้ยินก็ลุกขึ้นไปดูว่าเป็นเสียงอะไร แต่ปรากฏว่าแก้วน้ำที่ตั้งไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เราหันมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่เห็นมีอะไร ตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้ว จึงรีบกลับไปนอนคลุมโปงแล้วไม่กล้าตื่นขึ้นมาทำอะไรอีก พอถึงตอนเช้าเราเลยถามฝนว่า เมื่อคืนมึงได้ยินอะไรไหมวะ ฝนมันก็ตอบ
เปล่านี่ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
พอเห็นฝนตอบแบบนั้นเราก็เลยไม่พูดอะไรต่อ คืนวันที่สองเราก็ไปนอนที่บ้านฝนอีกเพราะอยากไปอยู่เป็นเพื่อนมัน พอถึงช่วงกลางดึก ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับกันอยู่ เราก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา เลยปลุกฝนเพื่อที่จะให้มันพาไปเข้าห้องน้ำ เพราะบ้านของฝนห้องน้ำจะอยู่ชั้นล่าง พอเดินลงไปใกล้ที่จะถึงห้องน้ำ เราก็ได้ยินเสียงรถอีแตกดัง ตึง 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 รถอีแตกคันเดียวกันกับที่ชาวบ้านเอาใส่ศพลุงพันไปฝังนั้น มันเหมือนกับมีคนขย่มเสียงดัง มันดังอยู่อย่างนั้น ตอนนั้นเราก็คิดในใจว่า ดึกขนาดนี้แล้วใครมาขย่มรถเล่นวะ พอหันไปมองก็เห็นรถโยกขึ้นโยกลงแต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เราขนลุกไปทั้งตัว จากนั้นเรากับฝนก็รีบพากันวิ่งกลับขึ้นไปบนบ้าน แล้วนอนคลุมโปงตัวสั่นเพราะหวาดกลัวมาก คืนนั้นเรานอนปวดท้องทั้งคืนแต่ก็ต้องทนเพราะไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำอีก พอถึงตอนเช้า เรากับฝนก็ไปใส่บาตรให้กับลุงพันธุ์ และคิดว่าคืนนี้เราจะนอนที่บ้านของเราดีกว่า แต่ฝนมันก็มาชวนเราไปนอนเป็นเพื่อนมันอีกเป็นคืนที่สาม มันบอกกับเราว่า
น้ำ มึงไปนอนเป็นเพื่อนกูอีกคืนได้ไหมวะ บ้านกูไม่มีใครเลยว่ะ น้องกูก็บวชกันหมด เหลือแต่กูกับแม่สองคน แต่ถ้ามึงจะไม่ไป กูก็ไม่ว่ามึงนะเพื่อน
ส่วนเราที่คิดจะปฏิเสธมันก็กลัวมันจะเสียใจ คืนนั้นเราก็เลยจำใจที่จะต้องไปอีก พอตกดึกในคืนนั้นหมามันก็หอนเป็นทอนๆหอนหอนหยุดหยุด แล้วจู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากโซ่อยู่บริเวณด้านล่างของบ้าน คิดว่าน่าจะเจอดีอีกแล้ว จึงรีบนอนคลุมโปงไม่กล้าที่จะออกไปดู จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอถึงคืนวันที่สี่ ฝนมันก็มาชวนเราไปนอนบ้านของมันอีก แต่วันนี้เราไม่ไป เพราะเห็นว่ามีญาติญาติของแม่มันมานอนค้างที่บ้านมันอยู่หลายคน พอถึงกลางดึก ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ เราก็รู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะหมาที่บ้านมันเห่าแปลกๆเห่าเสียงดังมาก เห่าแบบไม่ยอมหยุด บ้านของเราเองเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ติดกับถนนเข้าหมู่บ้านพอดี ตอนนั้นเราคิดว่าจะไปปลุกพ่อที่อยู่อีกห้องหนึ่ง ว่าข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า แต่เราก็ไม่กล้าไป เลยมองลอดช่องไม้ฝาบ้านดู ว่าหมามันเห่าอะไร แต่เมื่อเรามองออกไป ก็ถึงกับตกใจสะดุ้งขนลุกไปทั้งตัวจนแทบช็อก เมื่อเราเห็นเงาร่างของคนมีลักษณะดำๆกำลังเดินลากโซ่อยู่กลางถนน แถมคืนนั้นยังเป็นคืนเดือนหงายด้วย มีเสียงลมหวีดหวิวพัดใบไม้ อากาศก็เย็นมาก เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ตาฝาดไปเพราะเราเห็นชัดเจนมาก และยังได้ยินเสียงโซ่กระทบกันด้วย ตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้วเพราะกลัวมาก จึงรีบวิ่งไปหาพ่อกับแม่ที่นอนอยู่ แล้วก็เข้าไปนอนข้างๆท่านโดยไม่พูดอะไร เราเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวเลย ส่วนพ่อกับแม่เหมือนพวกท่านจะรู้ก็เลยไม่ถามอะไร แล้วคืนนั้นเราก็พลอยหลับไป พอรุ่งเช้า เราเลยเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้กับพ่อฟัง พ่อบอกว่า นั่นน่ะมันคือผีไอ้พัน มันคงจะกลายเป็นสัมภเวสีที่เกิดจากกรรมจากการที่มันฆ่าตัวตายนั่นแหละ กูรู้กูเลยไม่ออกมาดูเพราะกูเคยเจอแล้ว จากนั้นพ่อก็เล่าว่า คืนก่อนหน้านั้น หลังจากที่พ่อกลับมาจากไปหากบหาเขียดที่ท้ายทุ่งนา พอเดินมาถึงที่นาของลุงพันธุ์ พ่อก็เหลือไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายๆคนอยู่บนคันนา ห่างจากพ่อประมาณสิบเมตรได้ พอเห็นแบบนั้นพ่อจึงรีบเดินเพื่อที่จะกลับบ้านให้เร็วที่สุดแต่ก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองเงานั้นอีกที แล้วเมื่อพ่อหันกลับไปมองก็ถึงกับตกใจจนแทบช็อก เพราะเงานั้นเดินตามพ่อมาด้วย พอพ่อรีบวิ่ง เงานั้นก็วิ่งตามพ่อมาติดๆมันมีฟันที่ใหญ่มาก ซี่ฟันของมันมีขนาดเท่ากับเสียมเลย แล้วตอนที่มันวิ่งตามมานั้นก็มีเสียงโซ่กระทบกันดังอยู่ตลอดทาง พอเราได้ฟังที่พ่อเล่าก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวพูดอะไรไม่ออก ในหมู่บ้านช่วงนั้นหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดิน คนในหมู่บ้านจะไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลย เพราะผีลุงพันเฮี้ยนมาก หลอกหลอนชาวบ้านทุกคืน จนชาวบ้านต้องรีบนอนแต่หัวค่ำเราเองก็ไม่กล้าลงมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเช่นกัน มันเป็นแบบนี้อยู่หลายวัน จนกระทั่งชาวบ้านต้องหารือปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่ จนได้นิมนต์พระจากเจ็ดหมู่บ้านมาทำพิธี เรื่องผีลุงพันธุ์จึงค่อยๆเงียบหายไป สาเหตุที่ลุงพันธุ์แกผูกคอตายนั้น ก็เพราะว่าป้าจอยแกไปตามลุงพันธุ์ในวงเล่า แล้วป้าจอยแกไปชี้หน้าด่าลุงพันธุ์ตบตีลุงพันธุ์กลางวงเล่า ทำให้ลุงพันธุ์แกไม่พอใจ จึงเกิดการทะเลาะลงไม้ลงมือกัน สุดท้ายลุงพันธุ์แกก็น้อยใจ จนคิดสั้น จึงไปผูกคอตายที่ต้นไม้ท้ายทุ่งนา หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง